วันนี้ก็มาแบ่งปันหัวข้อที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ชื่อเรื่อง การ อิจฉาและการแข่งแย่ง นะครับ พระคัมภีร์ตอนที่มาพูดวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมยากอบบทที่3ข้อที่16นะครับ เพราะว่าที่ใดมีความอิจฉาและการแข่งแย่งกัน ที่นั่นก็วุ่นวาย คนที่เขียนพระธรรมยากอบนี่นะครับ เป็นศิษยาภิบาล ในพระคัมภีร์เกือบทั้งหมดนี่นะครับ คนเขียนพระคัมภีร์เนี่ยเป็นอัครทูต หรือไม่ก็เป็น เปาโลบ้างละนะฮะ หรือไม่ก็เป็น เปโตร ยอห์นนี่นะครับ ส่วนมากเนี่ยโดยหลักๆเนี่ยเป็นอัครทูตเป็นหลักนะครับ แต่ว่าคนนี้เป็นยากอบไม่ใช่อัครทูตยากอบนะครับ เป็นคนนี้เป็นศิษยาภิบาลประจำเยรูซาเล็มที่ชื่อว่ายากอบเป็นน้องแท้ๆ ถัดจากพระเยซู เป็นบุคคลที่มีพี่เป็นพระเจ้า คิดดูสิครับ ท่านมีพี่เป็นพระเจ้า นะครับ คงรู้สึกแบบ อะไรทำไมคนนี้มันอะไรนะ มันดีดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีพี่เป็นพระเจ้านะครับ และยากอบเนี่ยเข้าใจเรื่องพื้นฐานในคริสตจักรเป็นอย่างดีมากๆ และแน่นอนคริสตจักรเยรูซาเล็มเป็นคริสตจักรที่เกิดผลมากนะครับ ส่งคนไปทั่วโลก ก็เลยบอกเรื่องหนึ่งที่สำคัญว่ามันจะมีบางเรื่องที่ทำให้เกิดความวุ่นวายในคริสตจักรมากๆ ก็คือว่าความอิจฉาและการแข่งแย่ง นะครับ แต่การอิจฉาในที่นี้เนี่ยไม่เหมือนการอิจฉาที่ท่านเข้าใจในหนังเลยนะครับ คนละเรื่องเลยหนังคนละม้วนเลยนะครับ การอิจฉาที่นี่ไม่ใช่ประเภทแบบว่าอิจฉาตาร้อน คนนั้นมีรถขับ ฉันไม่มีรถขับ คนนี้แฟนสวยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยนะครับ เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดจากพระวจนะพระเจ้าจริงๆนะครับ ศัตรูเหล่านี้นะครับรู้ว่าการอิจฉาและการแข่งแย่งเนี่ยนะครับ จะทำลายความสัมพันธ์และมิตรภาพที่มีมาอย่างยาวนานได้ในที่สุดนะครับ ศัตรูเนี่ยมีวิธีทำยังไงก็ได้นะครับ ที่จะแยกพวกท่านให้ออกจากกันนะครับ โดยวิธีการใช้อุปกรณ์ที่ชื่อว่าอิจฉาและแข่งแย่งนะครับทำยังไงก็ได้ให้พวกท่านเนี่ยแยกตัวออกจากกันนะครับทำลายทุกความสัมพันธ์ที่มีในชีวิตนะครับศัตรูเนี่ยมุ่งเป้าไปเลยนะครับในมิตรภาพที่ท่านมีเพื่อจะทำให้คริสตจักรเนี่ยแตกแยกพันธกิจแตกแยกองค์กรธุรกิจที่ท่านทำเนี่ยแตกแยกให้ได้ แต่ท่านจำเป็นต้องเข้าใจว่าอุปกรณ์อันนี้ของมันคืออะไรนะครับ มันไม่แคร์ว่าจะแยกใครจากใครนะครับ มันอิจฉาและแข่งแย่งเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่มันใช้นะครับ เวลาพี่น้องเนี่ยมีความรักกันผูกพันกันดีนะครับ ไปอยู่ชั้น4ไปกินจก ขนมจีนอะไรนะฮะข้าวเหนียวกินกันนี่นะครับ ก็มันก็จะไม่ชอบนะเป็นเหมือนมันเป็นตัวอิจฉาที่มันอยากจะทำลายความสัมพันธ์ดีๆนี้ให้แตกร้าวในที่สุดนะครับคำว่าอิจฉานี่นะครับไม่ใช่อิจฉาตาร้อนเหมือนที่ท่านเข้าใจนะครับ เช่นนะครับ อิจฉาว่าอะไรนะฮะทำไม วันนี้พี่ดาด้าได้เนื้อปิ้งไป2ไม้ฉันได้แค่ไม้เดียวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าทำไมพี่คนนี้ขนตายาวกว่าฉันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคำว่าอิจฉาในพระธรรมยากอบบทที่3ข้อที่16นะครับมาจากคำว่าซีลอสนะครับซีลอสเนี่ยแปลว่าอะไรฟังดีนะครับความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะยกความคิดของตนเองขึ้นมา และให้ความคิดของคนอื่นตกไปเห็นไหมไม่เกี่ยวอะไรอิจฉาหมูปิ้งไม้หนึ่งสองไม้หรือใครขนตายาวกว่าไม่เกี่ยวเลยเรื่องคำว่าอิจฉาที่นี่นะครับก็คือรูปแบบของการพยายามยืนยันว่าความคิดตัวเองถูกและความคิดคนอื่นผิด นี่เป็นอุปกรณ์ของศัตรูนะครับที่ จะทำให้เกิดความแตกแยกเกิดขึ้นนะครับมีเรื่องเล่านะครับมีเศรษฐีคนหนึ่งเป็นเจ้าของเป็นเรื่องจริงเลยนะครับเป็นข่าวดังมากเมื่อประมาณสักหลายปีก่อนนะครับมีลูกสาวที่เป็นเจ้าของสายการบินเลยนะครับขึ้นไปบนสายการบินแล้วก็ใช้สิทธิ์ที่เป็นประธานสายการบินก็เลยไปนั่ง first class นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า พนักงานเนี่ยเดินมาเป็นแอร์โฮสเตสนะครับมา service แล้วก็ฉีกถุงถั่ว ให้แล้วก็ถามก่อนที่ว่าจะกินถั่วไหมคะแล้ว เขาก็ตอบว่า แล้วค่อยฉีกหรือไม่ฉีกนี่นะครับประธานคนนี้เป็นคนเขียนคู่มือ การให้บริการว่า ไม่ต้องถามคนจะฉีกให้เลย เขาก็เลยตำหนิแอร์โฮสเตสว่าคุณรู้ไหมว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ทำแบบนี้มันต้องฉีกถุงถั่วเลย ไม่ต้องถาม สุดท้ายนี่นะครับก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โตเลยนะครับผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าทำตามคู่มือแล้ว แล้วสุดท้ายเนี่ยก็เลยเอาหัวหน้าสจวตมาเนี่ยนะครับแล้วก็มาบอกว่าหัวหน้าสจวตบอกว่ามันเพิ่งมีการแก้กติกาว่าให้ ถามก่อนว่าจะฉีกหรือไม่ฉีกเพราะบางคนเป็น allergy เป็นแพ้ถั่ว นะครับสุดท้ายเนี่ยผู้หญิงคนนี้สั่งอะไรรู้ไหมครับผู้หญิงคนนี้นะครับสั่งไม่ให้สายการบินนี้บินขึ้นเป็นเวลาเกือบ1ชั่วโมง เพื่อต้องการระบุว่าเขาเป็นคนที่ถูกต้องว่าสรุปว่ามันต้อง มันฉีกได้เลยไม่ต้องถาม แล้วไปสั่งให้พนักงานนะครับไปเอาคู่มือล่าสุดปฏิบัติการมาว่ามันเขียนแก้จริงๆหรือว่าฉีกถุงถั่วหรือไม่ฉีกถุงถั่ว พี่น้องเห็นไหมฮะว่าผู้หญิงคนนี้ซีลอส ผู้หญิงคนนี้คิดว่าความคิดตัวเองถูกและต้องการยืนยันความคิดตัวเองเป็นเรื่องสำคัญสำคัญขนาดทำให้ผู้โดยสารบริษัทของตัวเองเนี่ยนะครับขึ้นบินไม่ได้กว่า1ชั่วโมง พอเรานั่งฟังแล้วก็เป็นเรื่องตลก ผู้หญิงคนนี้ช่างมีความคิดที่ประหลาดจริงๆเป็นซีลอสเป็นคนที่มีความพระคัมภีร์ใช้คำว่าอิจฉา และสร้างปัญหาใหญ่มากเลยนะครับทำให้หุ้นสายการบินนี้ตกทำให้เกิดปัญหาใหญ่โตมากมายเลยนะครับ หรือว่าบางทีนะครับเช่น หลายครั้งนะครับในการทำงานด้วยกันเนี่ยนะครับมักจะมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกัน แต่มักจะมีเป้าหมายเดียวกันคือเรื่องที่มันดีกว่านะครับเช่นตอนล่าสุดนะครับเราซื้อกล้องมาติดห้องกองผมนี่นะครับกะว่าจะติดมุมชี้ลงมาเห็นหัวเลยนะครับอาจารย์บุ๊กก็แนะนำบอกว่าเอ๊ะติดข้างหน้าดีไหมอาจารย์ผมชอบมุมนี้ พอผมฟังปุ๊บนี่นะครับผมคิดขึ้นมาในใจเลยว่า มันก็สวยคนละแบบแต่ถ้าเป็นผมแบบผมจะติดตรงหัว แต่ผมซีลอสไหมฮะผมบอกผมไม่ได้ไปโต้เถียงเลยผมก็จัดการติดตามที่อาจารย์บุ๊กต้องการมันก็ไม่เสียหายอะไรแล้วมันก็สวยดีด้วย แล้วมันก็เห็นหน้าคนตีกลองด้วยเห็นพุงด้วย นะครับผมอุตส่าห์จะหลบพุงให้ซะหน่อยมุมนี้นี่เห็นพุงเต็มๆนะครับ ใครมีพุงตีกลองเห็นพุงกระเพื่อมเลยนะครับตีพุงพุงพุงเนี่ยฮะ หมายว่าไงฮะพี่น้องเห็นไหมครับความคิดเห็นถ้าผมนะครับยืนยันว่าผมจะต้องติดตรงหัว ทุกอย่างที่ผมทำนะครับจำเป็นต้องเป็นไปตามพระบัญชาของศิษยาภิบาลนี้นะครับ มันก็เป็นมุมมองความคิดแบบซีลอส พี่น้องเข้าใจไหมการที่พยายามจะยืนยันจะทำตามความคิดตัวเองและปัดความคิดอื่นๆให้ตกลงไปนะครับคำนี้เป็นรากศัพท์ของคำว่าซีลอสนะครับที่เป็นคนประเภทหนึ่งที่ถูกระบุว่าเป็นคนที่หมกมุ่นคลั่งไคล้กับตัวเองและเป็นพวกที่มีความคิดสุดโต่ง และมักจะทำให้เกิดความวุ่นวายหรือเกิดสงครามกลางเมืองหรือพวกหัวรุนแรงนั่นเองเรียกว่าซีลอสนะครับ เป็นภาพของผู้เชื่อนะครับที่ยึดมั่นยึดถือความคิดของตนเองและไม่คิดหรือไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่นเลยนะครับเป็นความคิดแบบนี้นะครับทำให้เกิดสงครามเกิดขึ้นไม่มีการประนีประนอมยึดมั่นจนไม่รู้จะยึดมั่นไปทำไมนี่นะครับสุดท้ายเนี่ยพยายามพิชิตคนอื่นโต้เถียงกันในที่ประชุมเพื่อจะให้คนนี้นะครับคิดเห็นเหมือนเขาในที่สุดนะครับคนพวกนี้หลายครั้งนะครับมักจะมีวิญญาณหนึ่งเขาเรียกว่า rejection spirit หรือวิญญาณการถูกทอดทิ้ง ไม่เป็นที่ยอมรับในอยู่ในครรภ์ไม่เป็นที่ยอมรับในบางอย่างแล้วก็รู้สึกว่าความคิดของเขาเท่ากับตัวเขา ถ้าความคิดเขาไม่ถูกรับเนี่ยนะครับก็ถือว่าตัวเขาไม่ถูกยอมรับไปด้วย ลึกๆนี้นะครับอาจจะมีปมบางอย่างในชีวิตมีวิญญาณบางประเภทที่เป็นวิญญาณของการถูกทอดทิ้ง ก็เลยพยายามที่จะยกความคิดตัวเองขึ้นมาเป็นความคิดที่สำคัญและจำเป็นแล้วมันต้องเป็นแบบนี้ก่อนได้ไหมถ้าไม่ทำนี้นะครับจะรู้สึกตะบันตั้นตึงหรือว่านู่นนี่นั่นนะครับแบบว่าสำหรับคนที่มีลักษณะที่เป็นซีลอสหรือเป็นมักจะมีหัวรุนแรงที่ดุดันและต้องการยกความคิดตัวเองเหนือความคิดคนอื่นนะครับ ผมเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมทำในโบสถ์นะครับถ้าพี่น้องจะสังเกตผมจะมีประชุมแล้วเวลาประชุมนี้นะครับผมมีลักษณะหนึ่งก็คือว่าผมไม่มีการบังคับว่าใครเข้าไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่อง general มาก มันไม่ใช่เป็นเรื่องความลับนะครับผมให้เข้าได้หมดเลย แบบว่าคนที่มาใหม่ในโบสถ์นะครับอาจจะมาสักประมาณ3อาทิตย์จะเข้าประชุมก็เข้าได้ แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับผมเนี่ยจะทำสิ่งหนึ่งก็คือว่าผมเนี่ยจะพยายามให้ทุกคนเนี่ยเสนอความคิดเห็นพอเสนอมาปุ๊บนี่นะครับผมเนี่ยจะไม่พยายาม ดีเบต ถึงแม้ผมไม่เห็นด้วยนี่นะครับผมก็จะเก็บประเด็นนั้นไปเกือบหมดหลายครั้งนะครับเช่นตอนนั้นนะครับมีน้องคนหนึ่งที่เป็น สมาชิกเลยนะครับ บอกตัวไปที่ประภามนตรีแล้วประชุมกันแล้วก็บอกว่าตัวหนังสือไม่ชัด นะครับ ไอตัวหนังสือไม่ชัดของเขาอันเดียวนี่นะครับทำให้เราเนี่ยคิดว่าจะซื้อจอ LED เลยทีเดียว แล้วก็สุดท้ายไปจบที่ทีวี65นิ้ว4เครื่องนะครับเราก็ทำให้เราเห็นชัดขึ้นนะครับหมายว่าไงครับความคิดเห็นของคนนี้นะครับผมไม่พยายามทำให้เกิดประเด็นที่ว่าความคิดเห็นเขาจะไม่ถูกยอมรับ ผมพยายามทำให้ความคิดเห็นของคนในที่ประชุมเนี่ยถูกยอมรับถูกเก็บไปหมด หรือว่าบางอันในถ้าอะไรที่มันเช่นอย่างเช่นนะครับมีคนเสนอมาว่าซื้อตู้เก็บอุปกรณ์ไหมเขาก็มีช่องที่เสนอได้เลย โดยไม่ต้องไปผ่านระบบ พิสูจน์3 เดือนเป็นหัวหน้าอะไรสักอย่างเสนอได้เขาสามารถยิงตรงเข้ามาได้เลยถึงคนที่มีอำนาจตัดสินใจเลย แล้วพออย่างนั้นเป็นปุ๊บนะครับมันก็ไม่มีการเก็บประเด็นความคิดเห็นส่วนตัวไปเพื่อจะพยายามไป fighting ไปสู้มีช่องชัดเจนแล้วก็คุยกันตรงนั้นเลย นะครับบางอันที่อาจจะดูเหมือนตกไปโดยความคิดเห็นที่อาจจะไม่ work จริงๆนะครับอาจจะตกไปตรงนั้นเลยมันก็ตกไปตรงนั้นเลยโดยที่ประชุมส่วนรวมแต่ว่าส่วนมากเนี่ยถ้ามันไม่ได้ร้ายแรงมันไม่ได้เหนือฝ่าแรงผมก็จะจัดการให้เกือบหมด นะครับในความคิดเห็นเช่น ติดฝ้าตรงกระจกอาทิตย์ถัดมาก็ทำเลย ติดม่านอันนี้นะครับจำได้ไหมฮะประชุมกันก็คุยกันว่าต้องมีม่านบอกว่ามันเงาเห็นพอเราก็สั่งการเลยในที่นั้นประชุมปุ๊บมันก็เกิดผลเลย หมายว่าพอเราทำสไตล์นี้นะครับมันก็เลยไม่เกิดการประเภทว่าความคิดเห็นใครโดนปัดตกไปโดยส่วนมาก มันก็เลยไม่ค่อยเกิด zelos เท่าไหร่ พี่น้องเข้าใจไหมฮะแต่คริสตจักรที่ต้องถึงเกณฑ์เป็นระดับนี้ถึงประชุมได้เสนอมาแล้วมีการดีเบตกันมากๆเนี่ยหลายครั้งเนี่ยมันเกิดจากความคิดของคำว่า zelos หรือว่าพยายามยกความคิดตัวเองเป็นใหญ่แล้วผมเห็นเยอะเลยเวลาประชุมสไตล์นี้นะครับมักจะสร้างความเสียหายและคนออกจากโบสถ์เยอะมาก เพราะความคิดเห็นไม่เคยถูกยอมรับ แน่นอนคนที่ไม่ความคิดเห็นไม่ถูกยอมรับนะครับหรือว่าบางทีท่านเนี่ยครับ ความคิดเห็นบางอย่างที่คิดเป็น personal นี่นะครับ เรื่องเดียวนะครับในโบสถ์เนี้ยที่จะไม่ถูกเอาไปทำก็คือท่านไม่เข้าประชุม ถ้าท่านไม่เข้าประชุมอยู่ดีเสนออะไรขึ้นมาเลยนะครับถ้ามันโอเค direct ถึงผมแล้วมันโอเคผมทำให้ผมก็ทำให้ได้แต่ประเด็นเดียวก็คือว่าถ้าท่านไม่ได้เข้าห้องประชุมหรือว่าท่านไม่สะดวกมาซึ่งเราไม่บังคับอยู่แล้วนะครับแล้วมีความคิดเห็นบางอย่างมันไม่ถูกนำเสนอก็ชัดเจนไปเลยว่าเขาไม่ได้เข้าประชุมแต่ถ้าเขาเข้าประชุม แล้วเขาอยากจะเสนอความคิดบางอย่าง มันก็จะถูกรับไปที่นั่นอย่างชัดเจนมันไม่มีการปัดตกอย่างเมื่อกี้เสนอไอเดียวันอังคารเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็เก็บไปหมดเลยโปรดิวเซอร์ก็ไปคิดเขาก็มีสิทธิ์เลือกจะเอาอัน1 2 3 4 5นะครับวิธีนี้ลดความขัดแย้งในโบสถ์ได้นะครับ เรื่องต่อมานะครับการที่พยายามยืนยัน ความคิดเห็นตัวเองมากๆจนไม่ฟังความคิดเห็นคนอื่นนี่นะครับเขาเรียกว่าอิจฉาในภาษาไทยนี่นะครับจริงๆแปลมาจากคำว่า zelos มันจะเกิดสิ่งหนึ่งตามมาเขาเรียกว่าอีริเทีย ที่แปลว่าพรรคการเมืองพระคัมภีร์บอกว่าจะเกิดสิ่งที่ตามมาเขาเรียกพรรคการเมืองนะครับ คำนี้เป็นคำที่เปาโลที่ยากอบใช้บอกว่า ถ้าเกิดจากการยึดมั่นในความคิดตัวเองนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือจะเกิดการเป็นพรรคการเมืองยากอบต้องการให้เราคิดว่าการทำอย่างนี้จะไม่เกิดการรวมตัวกันเกิดขึ้น พรรคการเมืองเนี่ยเกิดจากการรวมกลุ่มคนที่มีค่านิยมเหมือนกันมีเขาเรียกอะไรฮะ สัตยาบันร่วมกันแล้วก็แถลงการร่วมกันผลักดันแนวคิดทางการเมืองเพื่อต่อสู้อย่างดุเดือดและหลายครั้งนะครับพรรคต่อพรรคก็จะมีการตอบโต้กันอย่างรุนแรงยากอบจงใจใช้คำนี้นะครับเพื่อที่จะให้เห็นว่าการที่เรานะครับยึดมั่นในความคิดเห็นตัวเองเกินไปโดยที่พยายาม fighting ในที่ประชุมนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยมันจะทำให้เกิดความวุ่นวายระดับต่อไปเขาเรียกว่าพรรคการเมือง จะเกิดพรรคการเมืองในโบสถ์นะครับแล้วกลายเป็นสองฝักสองฝ่ายนะครับเช่นสมมุติว่ามีความคิดเห็นว่าเอ๊ะเราควรจะ ทำนู่นนี่นั่นยังไงสุดท้ายมีการคนนี้ประเด็นคนนี้เสนอเอาเราต้องซื้อตู้เย็นเล็กคนนี้เสนอตู้เย็นใหญ่ เถียงกันไปเถียงมาถ้าเราไม่ยอมรับความคิดเห็นกันนะครับเรื่องเล็กๆแบบนี้นะครับจะกลายเป็นเรื่องที่ เป็นเหมือนพรรคการเมืองในที่สุดนะครับพรรคการเมืองมีลักษณะหนึ่งก็คือพยายามจะสู้กันเพื่อจะได้ตำแหน่งในการคุมอำนาจ นะครับแล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่หลายคนนี่นะครับทำไปทำมาเนี่ยโบสถ์หลายที่มากๆเลยนะครับที่ไม่เข้าใจหลักการที่ยากอบเตือนไว้นะครับว่าเราควรที่จะฟังความคิดเห็นคนอื่นบางทีมันไม่เหมือนกับเราเนี่ยนะครับแต่ต้องเป็นแบบที่เราทำเท่านั้นนี่นะครับสุดท้ายเนี่ยจะดึงดูดคนที่มีความคิดเห็นเหมือนกันเป็นการเลือกข้างเกิดขึ้นมีพันธมิตรมีการบันทึกวาระผลักดันโปรโมทพยายามหาพวกหาสมาชิกพรรคนี่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นนะครับพระคัมภีร์บอกว่าจะเกิดสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่า confusion หรือความสับสนโอลหม่านนะครับพี่น้องจำไว้นะครับเวลาเราไปเชียงใหม่นี่นะครับ บางทีเนี่ยไปเส้นนี้กับอีกเส้นหนึ่งเนี่ยมันก็ไปได้เหมือนกัน มันไม่สำคัญหรอกถ้าเขาจะไปเป้าหมายเขาคือทำให้งานดีขึ้น มันก็ไม่จำเป็นหรอกก็ต้องทำเหมือนวิธีของเรา พี่น้องเข้าใจไหมครับถ้าเราเลือกที่จะให้เขาทำวิธีของเขาแล้วมันก็ยังไปในทิศทางเหมือนกันดีกว่าที่เราจะยึดมั่นวิธีของเรา แล้วทำตามวิธีการของเรา เพราะฉะนั้นผมจะค่อนข้างระวังบางทีจะลืมต้องขอโทษด้วยในการที่จะรับอะไรไปในที่ประชุมและพยายามจะเอาไปทำ วิธีง่ายสุดก็คือกดสั่งออนไลน์ไปเลยจบ response เลยทันทีเพราะว่าหมายว่าสิ่งที่ท่านพยายามสื่อสารมันถูกรับไปมันก็จะไม่เกิดการแบ่งข้างเพราะผมอยู่ข้างเดียวกับท่านตลอด พี่น้องเข้าใจไหมฮะผมอยู่ข้างเดียวกับท่านในการทำงานท่านมีความคิดเห็นแล้วมันก็ sound good สำหรับคริสตจักรมันก็ action put into action ไปเลยผมก็อยู่ฝั่งเดียวกับท่านมันก็ไม่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แต่ถ้าสมมติผมเป็นคนที่ว่าเสนออะไรมาแล้วผมปัดตกหมดเลยผมไม่เห็นด้วยผมไม่โอเคผมไม่เอาสุดท้ายนี่นะครับ มันก็จะเกิดพรรคการเมืองอาจจะเป็นพรรคอาจารย์หน่อย พรรคอาจารย์คมเอกคนนี้อยู่พรรคอาจารย์บุ๊ก อะไรอย่างนี้นะครับแบ่งแยกกันอย่าง น่าสงสารจริงๆนะครับคำว่า เกิดความวุ่นวายมาจากคำว่าอาคาทัสทาเซียนะครับ ที่เป็นการที่บอกว่าเมืองที่ไม่มีกฎหมายคริสตจักรนี้นะครับมีระบบสิทธิอำนาจที่เป็นผู้นำเป็นคนดูแลนะครับแต่พอเริ่มไม่ฟังความคิดเห็นกันแยกเป็นพรรคเป็นพวกนะครับสุดท้ายเนี่ยจะเกิดอาการหนึ่งในโบสถ์เขาเรียกว่าอาคาทัสทาเซียหรืออาการที่โบสถ์ไม่มีขื่อไม่มีแป คือไม่มีระบบกฎหมายไม่มีบ้านเมืองไม่มีการคำว่าสิทธิอำนาจไม่มีความอะไรกันเลยนะครับมันจะมีบรรยากาศของการต่อต้านทำลายความสัมพันธ์โจมตีกันนี่นะครับไม่มีเหตุผลใช้อารมณ์ดิบนะครับนี่คืออาการที่จะเกิดขึ้นถ้าเราไม่ระวังเรื่องพวกนี้นะครับแล้วพี่บอกอีกนะครับบอกว่าถ้าคริสเตียนนะครับไม่หยุดเรื่องนี้อีกนะครับจะมีสิ่งหนึ่งที่ตามมาเขาเรียกว่า evil นะครับสิ่งที่ชั่วร้ายทุกประการนะครับใช้คำว่า Paul loss นะครับ พอลอสมันเป็นรากศัพท์ของคำว่า fouling ที่แปลว่ากลิ่นเหม็นเน่า หมายว่าพี่น้องฟังดีนะครับถ้าเรายืนยันนะครับที่เราจะเป็นคนที่ ทำงานอะไรบางอย่างแล้วเรายึดความคิดเห็นตัวเองเป็นหลักนะครับใครพูดมาเราก็มีบุคลิกของการที่เขาไม่สามารถพูดตรงกับเราได้เสนอความคิดกับเราไม่ได้นะครับสุดท้ายเนี่ย องค์กรหรือกลุ่มงานที่ท่านทำนี่นะครับจะ fouling จะ porous คือจะเหม็นเน่า มันจะเต็มไปด้วยเรื่องคนที่ไม่อยากอยู่ในคริสตจักรเกิดความสับสนนะครับในความสัมพันธ์เกิดกลิ่นเหม็นเน่าที่เกิดขึ้นจากการที่ คนเนี่ยไม่ถูกรับความคิดเห็นเพราะฉะนั้นฟังดีนะครับการยืนยันว่าจะทำตามความคิดตัวเองโดยไม่ฟังใครเลย เป็นจุดกำเนิดของความวุ่นวาย ในการงานต่างๆที่ท่านทำทั้งหมด สุดท้ายนะครับจากอิจฉาจะนำไปถึงเรื่องของ กลายเป็นพรรคการเมืองจะเริ่มมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายสมมุติกลุ่มมีเดียมีกลุ่มหนึ่ง ชอบแบบนี้แบบนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2กลุ่ม2กลุ่มปุ๊บ2กลุ่มนี้เป็นพรรคการเมืองพยายามจะผลักดันนโยบายคนนี้กล้องฟูจิคนนี้กล้องแบ็กเมจิกอะไรอย่างนี้นะครับใช้อะไรทะเลาะกันเรื่องไร้สาระนี่นะครับเรื่องเล็กน้อยเหมือนไอ้ถั่วนี่นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะกลายเป็นเรื่องของการที่แบบเริ่มไม่มีกฎระเบียบไม่มีขื่อไม่มีแปรใช้อารมณ์ดิบกันในบ้านเมืองที่มันไม่มีกฎหมายฮะ ใช้อารมณ์ดิบกันโจมตีกันพูดจาแรงๆกันแล้วสุดท้ายนะครับจะไปจบที่พังในที่สุดพี่น้องรู้ไหมครับว่าจริงๆคริสตจักรจำนวนมากนะครับหลายที่นะครับ เล่นการเมืองกัน สไตล์นี้ยึดมั่นความคิด1 2 3 4 5แล้วสุดท้ายนะครับโบสถ์เนี่ยมันไม่เป็นโบสถ์นะฮะมันไม่เป็นที่ที่มาแล้วก็รักกันสุดท้ายเนี่ยบรรยากาศที่เหม็นเน่าใครๆก็อยู่ไม่ได้ พี่น้องเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับเวลาพี่น้องรับผิดชอบพันธกิจอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นพันธกิจบางทีจะเป็นกลุ่มย่อยมากๆเช่นกลุ่มคนตีกลองในโบสถ์เช่นกลุ่มชื่นบานนะครับสิ่งที่ทำสำคัญที่สุดนะครับพี่น้องอย่าเป็นคนแบบนี้เป็นคนที่เสนออะไรมานะใครพูดอะไรไม่เห็นด้วยไม่ได้ ถ้าพี่น้องเป็นคนแบบนี้นะครับท่านเข้าอันแรกเลยท่านเป็นซีลอส ท่านเป็นพวกยึดมั่นลึกๆนะครับเป็นคนมีปมด้อย ที่ว่าถ้าเอาตัวเองเนี่ยไปเท่ากับความคิดไงพอใครปฏิเสธความคิดก็รู้สึกว่าเขาปฏิเสธตัวท่านไปด้วย ก็โวยวายบ้างแหละอะไรเงี้ยครับทำงานแต่ใครก็ไม่อยากทำด้วยสุดท้ายนะครับพอความคิดเห็นบางอย่างท่านอาจจะไม่ work จริงๆนะครับอาจจะถูกปัดตกไปหรือว่าพี่น้องบางคนที่เป็นหัวหน้างานในกลุ่มย่อยนี่นะครับพี่น้องอย่าขาดสติปัญญาบางครั้งนี่นะครับมีใครเสนออะไรขึ้นมานะครับรับไปเถอะมันไม่ได้ร้ายแรงหรอก บางทีรับไปก่อนขอไปพิจารณาดูนะว่าเป็นยังไงก็ยังดีกว่าที่ท่านไปนั่งเถียงเขาตรงนั้นว่าความคิดนี้มันไม่ฉลาด สมมุตินะครับเราจะระดมทำทุนเสื้อมาอยู่ดีมีคนเสนอสีส้มค่ะ แล้วท่านก็ดีเบตเลยบอกน้องครับโบสถ์เราเนี่ยสีขาวแดงดำสีส้มเนี่ยมันไม่เข้าเลยนะคะ แล้วก็พี่ว่ามันก็ไม่สวยเลยค่ะ ก็ไม่รู้น้องคิดยังไงถึงไม่เสนอสีส้มมาอย่างนี้นะคะก็สรุปเราไม่เอานะคะ พี่น้องโง่เขลา พี่น้องเข้าใจท่านกำลังสร้างให้เกิดพรรคการเมืองในกลุ่มงานของท่าน พอเขาทำงานเขาก็เสียหน้าใช่ไหมฮะแล้วเขาก็ไปเก็บไว้ในใจพอเขาเสนออีกท่านก็ไปดีเบตเขาตรงนั้นอีก แล้วก็ปัดตกไปอีกนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นว่าไอ้กลุ่มท่านมันก็แตกไปหมดเลยเพราะว่าท่านเนี่ยไม่เคยฟังความคิดเห็นคนอื่นเลยเอาความคิดท่านเป็นหลักมันจะส้มมันจะอะไรนะทำน้อยหน่อยก็ได้หรือบางทีบางงานนี้นะครับบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า คนนี้สมมติทีมนมัสการมาปุ๊บมีคนนึงอาสาสมัครเข้ามาร้องเพลงนะครับพยายามจะมาออดิชั่นมากเลยร้องเพลงก็เอาหนามก็พอได้อยู่แต่พอมาทีไรนะครับ ต้องยื่น smart card ให้เลยคือไม่มีกุญแจ หากุญแจไม่เจอเลยนะครับรับฟังดีนะครับคนที่ mix เสียงจะรับทราบความจริงนี้เป็นอย่างมากพอกดมานะครับมันสามารถแยก track ได้ด้วย แล้วผมเนี่ยเคย mix มาก่อนแล้วผมก็เปิด track ตรงนี้ เสียงสดจริงๆขึ้นมาเลยนะครับเสียงมันแบบไม่น่าได้เลยนะครับมันไม่โอเคมากๆเลยนะครับ แล้วท่านก็รู้สึกว่าทำยังไงก็ได้ที่จะแบบปัดให้คนนี้ไม่ได้มาร้องเพลงพี่น้องเชื่อผม ปรับให้มันเบาหน่อยก็ได้ <laughs> ก็ร้องประสานจะตกคีย์ไม่เป็นไรพี่น้องให้เขาร้องไป นะครับปรับให้มันเสียงเบาหน่อยก็ได้ แล้วก็ลงทุนให้เขาไปเรียนร้องเพลงหน่อยก็ได้เดี๋ยวก็ร้องดีเองพี่น้องเข้าใจไหมมันจะแย่มันจะอะไรมันก็ get along ไปเรื่อยๆนะครับอาจจะร้องไม่ดีอาจจะเล่นไม่ดีนะครับไม่เป็นไรพี่น้องอย่าไปจริงจังกันเลยมากมายนะครับพี่น้องอย่าแบบจะตายแล้วโอ้โหผลงานเนี่ยคนที่มาร้องเพลงประสานพี่น้องถ้าเขาร้องแล้วมันโดดมากๆนะครับลดให้มันต่ำๆหน่อยก็ได้ พี่น้องเข้าใจไหมครับพยายามทำให้ความคิดเห็นเขาถูกรับทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของงานของท่านถึงแม้ว่าจะไม่ perfect นะครับแต่อย่างน้อยก็มีเขาไปด้วย พี่น้องแล้ววันหนึ่งนะครับเขาก็ทำดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าไม่ถนัดจริงๆอาจจะค่อยๆโดยละมุนละม่อมนะครับอาจจะทำยังไงก็ได้ให้เขา อาจจะว่าไปเรียนเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับด้วยความเคารพแต่ว่าก็คือรับความคิดเห็นเขาไปด้วยมันจะงานมันจะไปได้แต่อย่าคิดอย่าเป็นประเภทอยู่ดีโพ่งขึ้นมาว่า ไม่ถูก พี่น้องเขาจะขาดปัญญาเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะเกิดสองฝักสองฝ่ายแล้วคนเขาจะไม่พอใจแล้วเขาจะออกไป พี่น้องเข้าใจไหมฮะบางทีเนี่ยผมสังเกตอันนึงนะครับบางพันธกิจบางอันนี้นะครับเอาจริงนะครับไอ้ที่เราซื้อระบบมานี้นะครับแต่ละอันนี้อย่างยากเลยนะฮะ แล้วแต่ละคนที่มาทำเนี่ยก็ไม่ได้เรียนจบด้านนี้มานะครับมาผมก็จับยัดอ่ะเดวิดทำไฟสิ ดีไซน์ไฟนะครับวันหนึ่งสมมติดีไซน์ไฟใช่ไหมครับฉากเป็นสไตล์นี้ผมสมมติผมไม่ชอบนี่นะ ผมก็จะไม่เดินเข้าไปว่าเปลี่ยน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 ผมก็บอกเอ็มชอบมาถามผมว่าโอเคไหมจารย์ คำตอบส่วนมากเลยนะฮะที่จะได้จากผมถ้ามันไม่ เอาเลย <laughs> ตามสบาย จะไฟนู้นไฟนี้ตามสบายทำเลยนะครับเพราะว่า อย่างน้อยนะมันก็มีภาพอ่ะมันก็มีคนไปช่วยทำแล้วมันก็อาจจะไม่เหมือนที่ผมชอบ ถ้าผมชอบนะผมก็ต้องทำเองหมด โทษนะถ้าเตรียม service พรุ่งนี้นะผมทำคนเดียวหมดเลยนะ ซึ่งเคยทำมาก่อนแต่ตอนนี้ไม่มีทางทำได้เลยผมเนี่ยต้องมาตั้งแต่ตี 3อ่ะ จริงไหมมุมกล้องไม่ได้ซึ่งเป็นจุดที่ผมต้องปรับปรุงเลยนะฮะ ผมได้เป็นพวกประเภทแบบสายมีเดียนี่นะครับมุมกล้องนี่นะครับอาจารย์หน่อยจะรู้ดีที่รักที่รัก ที่รัก ผมมันก็จะอยู่ข้างล่างผมจะเดินขึ้นไปอีกแล้ว เดินขึ้นมาบ่อยเดินมาอีกแล้ว ตรงนี้กล้องไม่โฟกัสครับเมื่อวานก็น้องไม่โฟกัสครับขึ้นมาหมุนให้เลยไม่โฟกัสครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ขอบซ้ายตกไปหน่อยนึงครับตรงนี้ครับไม่ center ครับเพราะว่ายิงมาปุ๊บมันไม่โฟกัสอันนี้สังเกตของมีเดียจะรู้จักผมดี ผมนี่พยายามแบบกลับใจมากเลยนะไม่ต้องขึ้นไปได้ไหมมีบางอาทิตย์มาปุ๊บนะผมนอนข้างล่างเลยผมไม่ยุ่งขึ้นผมไม่ขึ้นไปเลยเพราะว่าถ้าผมขึ้นไปผมจะแบบคิดทำไมงี้ไหม คือผม เข้าใจผมมาสายเนี้ยฮะผมก็จะแบบจุกจิกเรื่องเนี้ยแต่ถ้าสมมุติว่ามันมีอะไรที่เป็นความคิดเห็นเขานะครับเช่นกล้องเนี้ยปกติผมจะ pan ตรงๆ แต่ทีมเราเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยเขาชอบ pan แบบ parallax คือให้มันเป็นวงโคจรนะ แล้วทุกสัปดาห์ต้องมาปรับของผม นะครับให้มันกลายเป็น parallax ตอนหลังผมนะผมไม่ตามสบายเลยนะครับแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยผมก็เลยค่อยๆค่อนข้างลดลงไปเรื่อยๆในบางจุดที่เรา micro management เกินไปพี่น้องบางอย่างเนี่ยนะครับปล่อยให้เขาทำไปจะผิดจะถูกนิดหน่อยนะไม่เป็นไรได้ไหมครับเพราะฉะนั้นโบสถ์เนี่ยมันก็เลยจะมีทีมงานเยอะขึ้นเพราะเขามีรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของงานที่เขาทำพี่น้องเอเมนไหมครับสังเกตนมัสการนะผมไม่ค่อยยุ่งหรอกเพราะว่าผมก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> จะพูดตีกลองผมก็ร้องไม่เก่งอ่ะก็ จัดการไปเลยนะครับหมายว่าเรื่องพวกนี้ถ้าเรารู้ทันนะครับว่าการยึดมั่นความคิดตัวเองในการทำงานนี้นะครับมักจะเป็นอุปกรณ์ทำให้โบสถ์พัง พี่น้องเอเมนไหมครับอย่ายึดมั่นเกินไปมีคนใหม่ๆมานี่นะครับพยายามมีช่อง channel ที่เขาจะเสนอความคิดเห็นได้บางคนเนี่ยเป็น CEO มาก่อนจะเก่งมากเสนออะไรมาเนี่ยนะครับรับๆไปก่อนรับๆไปก่อนรับๆไปก่อนค่อยๆอะไรไม่ได้ก็คุยเขาตรงๆว่าอันนี้จะแพงไปไว้ก่อนไหมครับอะไรเงี้ยหรือว่าอันนี้นู่นนี่นั่นนะครับสื่อสารตรงไปแล้วก็สุดท้ายเลยค่อยๆปรับไปสุดท้ายมันก็ get along กันไปได้อยู่ดีพี่น้องเอเมนไหมครับงานจะไม่พังอาจจะไม่เหมือน แล้วก็อาจจะดีกว่าที่เราทำเอง พี่น้องเข้าใจไหมฮะเรื่องนี่เรื่องอิจฉาริษยาจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวกับอิจฉาริษยาเท่าไหร่นะครับก็เป็นเรื่องของการ บริหารจัดการงานที่เราทำอยู่นะครับเพราะโบสถ์เราเริ่มมีคนเยอะขึ้น เอาทีมงานจริงๆนะครับเวลาไปค่ายกันทีนี้นับไปนับมานี่ก็เป็นร้อยนะ <laughs> ใช่ที่มาช่วยกันรับใช้พระเจ้านะครับก็เลยอยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องก็เวลาท่านบริหารกลุ่มย่อยในงานที่มันมีเริ่มมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องไม่กี่คนนะครับพยายาม ถามคำถามที่เกี่ยวข้องกับความคิดเห็นของเขาแล้วถ้าเขาเสนออะไรมาที่เขากล้าพูดนะครับพยายามไม่เถียงไม่ต่อรองไม่อธิบายแล้วลองถ้าเป็นไปได้เอาไปทำก่อนไหมนะครับท่านจะได้ทีมมาช่วยงานเยอะเลยเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นงานของเขาด้วยนะครับ เอเมนครับสรรเสริญพระเจ้า